ข้อความจากเทวทูต Michael วิญญาณที่รักของฉัน ข้าพเจ้าเทวทูต Michael มาที่นี่ในวันนี้เพื่อให้ความรู้แก่คุณต่อไปในหัวข้อสำคัญบางประการเกี่ยวกับการเปิดเผยความจริงอย่างครบถ้วนต่อมนุษยชาติ วิญญาณที่รักของฉันถึงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแง่มุมที่สำคัญของการเดินทางของคุณสู่สวรรค์ดาวเคราะห์ ของคุณกำลังผ่านการทำความสะอาดอย่างล้ำลึกซึ่งทำให้เกิดสภาพอากาศที่สุดขั้วในบางส่วนของโลกของคุณซึ่งไม่เคยเจอสภาพอากาศที่สุดขั้วเช่นนี้มาก่อนเช่นอุณหภูมิสูงน้ำท่วมพายุเฮอริเคนและแม้แต่มีหิมะในบางสถานที่ที่มักจะร้อนตลอดทั้งปีเหตุการณ์เหล่านี้เป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้เกิดจากฝ่ายมืดยังมีมนุษย์จำนวนมากเกินไปที่อยู่ในสภาพการสั่นสะเทือนต่ำซึ่งอาจทำให้เกิดสิ่งที่มองไม่เห็นก่อนสภาพอากาศ สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นเพื่อป้องกันการทำลายล้างแม่ธรณีโลกโดยฝ่ายมืดความเป็นจริงของคุณได้รับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เหมาะกับความปรารถนาของคนเชิงลบที่จะควบคุมทุกความรู้สึกและทุกแง่มุมของชีวิตของคุณสัตว์แมลงปลาและอื่นๆได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับความมืดและเป็นอันตรายต่อมนุษย์ลองคิดดูสักครู่ยุงเห็บหมัดงูพิษและสิ่งมีชีวิตอื่นๆสามารถโจมตีและทำร้ายมนุษย์ได้หรือแม้แต่นำไปสู่การออกจากร่างกายก่อนเวลาอันควรได้ เมื่อดาวเคราะห์หมุนด้วยแรงสั่นสะเทือนสูงพร้อมกับอารยธรรมที่ก้าวหน้าคุณจะไม่เห็นหรือพบกับใครจาก อาณาจักรสัตว์หรือแมลงที่จะโจมตีมนุษย์ในอาณาจักรสูงทุกสิ่งอยู่ร่วมกันอย่างสันติและสามัคคีประสานพลังอย่างสมบูรณ์กับสิ่งมีชีวิตธรรมชาติและอาณาจักรสัตว์ในรูปแบบมิติที่สามมนุษยชาติส่วนใหญ่ติดตามกันและกันทั้งทางร่างกายจิตใจและทางการเงินพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับสังคมที่มีความสั่นสะเทือนต่ำในแบบมิติที่ห้าคุณไม่สามารถสร้างความบันเทิงให้กับพฤติกรรมของมิติที่สามได้มันจะไม่ทำงานและสุดท้ายคุณจะต้องกลับไปจากที่ที่คุณจากมา โดยพื้นฐานแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นแต่ยังต้องเปลี่ยนจิตใจด้วยโดยเชื่อมต่อกับจิตสำนึกสากลของคุณเพื่อที่จะได้รู้แจ้งการยกระดับเป็นกระบวนการที่บางคนอาจใช้เวลาไม่นานสำหรับบางคนอาจใช้เวลานานมากในการไปถึงจุดนั้นคำแนะนำของฉันคือให้ทุกคนอยู่บนเส้นทางโดยทำงานด้านจิตวิญญาณหรือไปทางเลือกอื่นคือถูกฝ่ายมืดกดขี่ต่อไปและถูกย้ายไปยังดาวเคราะห์สามมิติดวงอื่น ตอนนี้เรามาพูดถึงเสาหินลึกลับที่ปรากฏในส่วนต่างๆของโลกบนโลกกันดีกว่า เมื่อเร็วๆนี้มีผู้ค้นพบสิ่งหนึ่งในทะเลทรายของ ลาสเวกัสรัฐเนวาดาในสหรัฐอเมริกามันไม่ได้ถูกใครนำไปใส่หรือนำไปติดตั้งในสถานที่นั้นแต่ปรากฏ จากพลังงานที่สูงขึ้นในสถานที่นั้นมีหินใหญ่ก้อน อื่นๆที่เคยพบในอดีตในเวลส์สหราชอาณาจักรพีอาตรานินในโรมาเนียยูทาห์ในสหรัฐอเมริกาและอื่นๆต้นกำเนิดมาจากมิติที่สูงกว่าของมิติที่ห้าขึ้นไปปรากฏที่นี่ในขณะที่ม่านกั้นระหว่างความเป็นจริงทั้งสองในบางแห่งได้บางลงจนเกิดในรูปแบบนี้ในความเป็นจริงมิติที่สามของคุณพวกมันจะมีความกว้างและความสูงน้อยกว่ามากเสาหินในอาณาจักรที่สูงกว่าสามารถเข้าถึงได้สูงถึง หนึ่งพัน ฟุตและสูงกว่านั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ในการดำรงอยู่ของเรามิติที่ห้าหรือสูงกว่าพวกมัน มีสีที่แตกต่างกันเช่นสีม่วงสีเขียวและสีเหลือง พวกมันมีหลายฟังก์ชันฉันแค่อยากจะเปิดเผยเพียง สองสาม อย่างเท่านั้นวัตถุที่ผิดปกติเหล่านี้สามารถใช้เพื่อปรับสมดุลขั้วของโลกเป็นเสารักษาความปลอดภัยด้วยการกระพริบและประกาศยานอวกาศเข้าสู่วงโคจรและแม้กระทั่งเป็นอาวุธที่มีแสงเจิดจ้าเพื่อหยุดยั้งแขกที่ไม่ได้รับเชิญจากอวกาศพวกมันไม่สามารถอยู่ในการสั่นสะเทือนของคุณได้นานเกินไปในที่สุดหินใหญ่ก้อนเดียวก็จะหายไปอย่างลึกลับตามที่ปรากฏในโลกของคุณเสาเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่ใดๆเนื่องจากความถี่ต่ำเกินไปยกเว้นแต่ว่าจะทำให้คุณมองเห็นมิติที่ห้าได้ มนุษยชาติไม่พร้อมที่จะรับมือกับเทคโนโลยีจากมิติที่สูงกว่าโดยไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันคุณต้องรับผิดชอบต่อโชคชะตาของคุณเองและโลกของคุณเราได้รับอนุญาตให้ช่วยเหลือคุณในช่วงเวลาสำคัญเท่านั้นเรียนรู้ที่จะมุ่งความสนใจไปที่การเติบโตทางจิตวิญญาณส่วนตัวของคุณเท่านั้นมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันและฝึกฝนความอ่อนน้อมถ่อมตน ดวงวิญญาณที่รักของฉันโปรดเริ่มต้นรักกันได้แล้วไม่มีอะไรจะสูงไปกว่าความรักอันบริสุทธิ์ ในขณะนี้ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกของคุณมันจะมาถึงเวลาที่คุณจะเห็นอย่างชัดเจนและเข้าใจว่าการยกระดับหมายถึงอะไรจริงๆขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติกโปรดยอมรับพรและความรักอันสูงสุดของฉัน ฉันเชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคนเทวทูต Michael ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกสเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกา